สวัสดีค่ะพบกับเพชรค่ะใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรมีสาระประโยชน์มาฝากนะคะท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งนะได้เขียนมาบอกว่า ไม่ทราบว่าเป็นอะไรรู้สึกว่าปวดตรงท้ายทอยมากๆเลยนะคะซึ่งน้องเขาได้อธิบายว่าเขาได้นอนนะคะ หมอนนะคะสูงมากนะคะซึ่งนะคะอาการเหล่านี้ก็เกิดจากอาการนะคะนอนผิดท่าหรือว่าหนุนหมอนที่สูงเกินไปนะคะวันนี้เพชรนะคะจะทำคลิปนะคะวิดีโอการสอนการนวดบริเวณท้ายทอยนะคะแล้วก็ยืดด้วยค่ะท่านใดที่ กำลังมีปัญหาเหมือนน้องคนนี้นะคะก็สามารถที่จะ นวดตามเพชรได้เลยนะคะแล้วก็ยืดคอกันนะคะคอบ่าไหล่กันนะเดี๋ยวตามเพชรมาเลยนะคะเดี๋ยวเพชรจะนั่งหันหลังให้แล้วให้ท่านผู้ชมนะคะทำตามเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะยกมือขึ้นมาแล้วก็นำมือประสานกันนะคะแล้วเราจะใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะคะกดบริเวณท้ายทอยก่อน แล้วหาซิว่าจุดไหนที่เรากดลงไปแล้วนะคะเป็นจุดกดเจ็บนะคะเพื่อจะแก้ปัญหานะคะ คอแข็งหรือว่าถ้าคอตกหมอนนะคะ เดี๋ยวเราเจอนะคะจุดนี้เป็น จุดกระดูกนะคะท้ายทอยนะคะเราจะค่อยๆนะคะกดบริเวณนี้ ตรงข้อต่อกระโหลกนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดลงไปแล้วก็ เดินนะคะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะเพื่อช่วยให้แรงโน้มถ่วงของร่างกายนะคะ ช่วยในการกดจุดนะคะ เดินเหมือนแมวนะคะ ช้าๆเอียงซ้ายเอียงขวานะคะนี่คือนะคะเส้นกระดูกท้ายทอยนะคะแต่เราจะกดระหว่างนั้นนะคะตรงบริเวณกระโหลกนะคะข้อต่อคอกับกระโหลกศีรษะนะคะ เอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้ายเอียงขวานะคะเราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปธรรมดาแต่เราใช้เทคนิคในการเอียงลำตัวหรือเอียงศีรษะช่วยนะคะในการกดจุดนั่นเองค่ะ กดไปนะคะกดขึ้น ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ กดไปถึง บริเวณ ข้อต่อกระโหลกแล้วนะคะกดไปถึงบริเวณข้อต่อกระโหลกนะคะเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วโป้ง ข้างใดข้างหนึ่งนะคะกดนะคะบริเวณนี้นะคะ กดไปเลยกดแล้วก็คลึง คลึงคลึงคลึงแบบนี้นะคะ ไปถึงบริเวณหลังหูกดเบาๆเสร็จแล้วนะคะเราก็วางนิ้วโป้งนะคะไว้ตรงบริเวณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะนะคะเงยศีรษะลงไปใช้ศีรษะช่วยในการกดจุดนั่นเองค่ะโดยเราไม่ต้องใช้ แรงของมือนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะไม่เคยนวดมาก่อนนะคะก็อาจจะทำให้เกิด ปวดนิ้วได้นะคะเราก็กดวางไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้เงยศีรษะลงไป โดยใช้นะคะแรงโน้มถ่วงนะคะมาช่วยในการกดจุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็สลับอีกข้างนึงนะคะ ตรงบริเวณที่เดียวกันแต่คนละข้างนะคะ เงยหน้าหรือเงยศีรษะขึ้นไป ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาบาดเจ็บนะคะ เราก็จะแค่กดตรงนี้เราก็จะรู้สึกปวดแล้วนะคะ เงยศีรษะขึ้นไปนะคะ ช่วยในการกดจุดนั่นเองนะคะ กดไล่ไปถึงบริเวณนะคะ หลังใบหูนะคะ เราได้เส้นตรงนี้ไปแล้วนะคะ เราก็เดินนะคะ ให้ห่างกันอีกนิดนึงเป็นเส้นที่2นะคะ ตรงนี้แค่กดเบาๆนะคะ กดเบาๆนะคะ หยิบเบาๆเลยค่ะ หยิบ เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพชรก็จะมายืดเลยนะคะ ใช้มือจับที่ท้ายทอยนะคะ หลังศีรษะ แล้วก็ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยืด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ เสร็จแล้วก็ด้านข้างนะคะ ของเส้นบริเวณด้านข้างของคอแล้วก็ไหล่นะคะ มือนะคะ มาแตะไว้บน หูนะคะ แล้วก็หรือว่าขมับนะคะ แล้วก็ยืดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ต่อไปอีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ เราก็สลับกันอีกข้างนึงนะคะ เอามือมาจับไว้บริเวณ ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ หายใจเข้าหายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ แล้วก็เอามือมาวางไว้ ตรงขมับนะคะ เส้นบริเวณนี้เลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ยกมือประสานกันอีกนะคะ มือที่ประสานกันวางไว้บริเวณท้ายทอยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วก็ ค่อยๆนะคะ เอามือดันหรือว่าก้มศีรษะลงไปให้คางติดกับหน้าอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ แล้วก็นะคะ ขยับซ้ายเคลื่อนไปเพื่อหาจุดที่กดเจ็บหรือว่าจุดที่มีปัญหาตึงมากๆนะคะ ไปทางซ้าย ไปทางขวา สามารถเอียงลำตัวไปได้นะคะ ตรงกลาง ซ้ายนะคะ เราจะรู้สึกเลยนะคะ ว่าเส้นตรงนี้ถูกนะคะดึงนะคะ ยืดนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เพชรก็ได้สอนวิธีการนวดท้ายทอยนะคะ ตรงระหว่างบริเวณข้อต่อคอกับกระโหลกนะคะ แล้วก็นะคะวิธีการยืดนะคะแบบถี่ๆเลยนะคะ ยืดครั้งเดียวไม่หายนะคะ อย่างน้อยนะ 3-5 รอบในการยืดช้าๆ แล้วก็ถี่ๆนะคะ ติดต่อกันนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีมากๆนะคะ เพชรขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีปัญหานะคะคอตกหมอนหรือว่าคอบ่าไหล่ยึดนะคะ ตรงบริเวณท้ายทอยด้วยนะคะ ก็นำวิธีนี้ไปใช้ค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีนะคะคำถามหรือข้อสงสัยใดๆกรุณาเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพชรจะมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เพชรขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ